ด้านที่ 3 ด้านผลการปฏิบัติงาน
ตัวบ่งชี้ 1.1 ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ก่อนเรียนและหลัง ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน รายวิชาวอลเลย์บอล รหัสวิชา พ33201 คะแนนเฉลี่ย ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก่อนเรียน เท่ากับ 41.24 คะแนนเฉลี่ยผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียน เท่ากับ 58.76 ค่าเฉลี่ยเพิ่มขึ้น 17.52 คิดเป็นร้อยละ 42.48 ตัวบ่งชี้ 1.2 ค่าทีเฉลี่ยผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของรายวิชาสอน ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน รายวิชาวอลเลย์บอล รหัสวิชาพ33201 มีคะแนนเฉลี่ยเพิ่มขึ้น 8.28 คิดเป็นร้อยละ 19.30 ตัวบ่งชี้ 1.3 ผลการประเมินและการทดสอบของรายวิชาที่สอน กลุ่มสาระการเรียนรู้ในระดับเขต ประเทศไม่มีการทดสอบ ตอนที่ 2 ผลการพัฒนาผู้เรียนด้านอื่น ๆ ตัวบ่งชี้ 2.1 ผลการพัฒนาผู้เรียนด้านสุขภาพร่างกาย สติปัญญา อารมณ์ และสังคม ผู้เรียนมีการพัฒนาด้านสุขภาพ ร่างกาย สติปัญญา อารมณ์ และสังคม ตามหลักสูตร และตามที่สถานศึกษาได้กำหนดในระดับดี จำนวน 238 คน คิดเป็นร้อยละ 100 ตัวบ่งชี้ 2.2 คุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร และตามที่สถานศึกษากำหนดในระดับดี จำนวน 238 คน คิดเป็นร้อยละ 100 ตอนที่ 3 ปริมาณและสภาพของงาน ตัวบ่งชี้ 3.1 ปริมาณและสภาพของงาน 1. จำนวนชั่วโมงสอนต่อสัปดาห์ ปีการศึกษา 2563 จำนวน 19 ชั่วโมง ปีการศึกษา 2564 จำนวน 24 ชั่วโมง 2. รับผิดชอบสอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษาดังนี้ สอนรายวิชาสุขศึกษา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 รายวิชาเพศศึกษา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 และ 6 สอนวิชาวอลเลย์บอล ตะกร้อ แอโรบิก ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 5 และ 6 3. รับผิดชอบสอนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมการเรียนการสอนชุมนุมตะกร้อ กิจกรรมการเรียนการสอนแนะแนว กิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ 4. จำนวนผู้เรียนที่เรียนที่สอน จำนวน 400 คน 5. ปฏิบัติหน้าที่อื่นตามที่ได้รับมอบหมาย เช่น หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา หัวหน้างานส่งเสริมระเบียบวินัยและควบคุมความประพฤตินักเรียน หัวหน้างานยาเสพติด ปฏิบัติหน้าที่ครูเวรประจำวัน ปฏิบัติหน้าที่ครูเวรรักษาความปลอดภัยในเวลากลางคืน ตัวบ่งชี้ 3.2 สภาพของงาน พัฒนาและส่งเสริมนักเรียนที่มีความสามารถด้านกีฬา และนำนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาในระดับต่างๆ เป็นเจ้าหน้าที่ส่งเสริมความประพฤตินักเรียนนักศึกษาจังหวัดหนองบัวลำภู พสน.ออกตรวจนักเรียนและนักศึกษาในชุมชน การจัดกิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดในชุมชน การตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดนักเรียน สถานศึกษาตั้งอยู่ในพื้นที่ปกติ